อ้าวสวัสดีครับพ่อสมชายพารวย ชาแนล นะครับวันนี้ ขออนุญาตอสมรบสตบ้านคำยางนะครับบันทึกเทปวิดีโอลงช่องพ่อสมชายพารวย ชาแนล ด้วยนะครับ อันนี้คุณรับไมค์ราชการนะครับหมวกสวยๆครับ <laughs> อันนี้ช่อง YouTube ช่องแดงนะครับ <laughs> ละไมพาเที่ยว ละไมพาเที่ยว creator Facebook เพจเอาเพจ สาวละไมพาเที่ยวนะครับฝากในช่อง YouTube พ่อสมชายพารวยนะครับ <laughs> มาดูนะครับพี่เนี้ยมาดู ครับดูการสานหมวกนะครับ ดูการสานหมวก ขออนุญาตด้วยนะครับ
บัดนี้เขาตัด
พ่อสมชายพารวยนะครับ
แบบนี้แล้วสมมุติว่า ครบแล้วก็เอาไปให้เราเจาะ
โอ้เจาะรู
แล้วเขามาหยิบ
อันนะครับอสม ยังก่อดีเด่นเนาะยอดเยี่ยมเลยเนาะเป็นระดับภาคป่ะท่าน ระดับเขตนะครับสัญญาโพกลางนะครับอสมรบสตบ้านคำยาง ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงยโสกลนครนะครับส่งเข้าประกวดโดยรพสตบ้านคำยางนะครับโดยคุณหมอนกนิกนะครับ ไม่รู้ชื่อจริงอะไรจำไม่ได้อาจารย์หมอนกนิกนี่แหละส่งเข้าประกวดนะครับได้อสมดีเด่นระดับเขตนะครับสัญญาโพกลางนะครับ2 ปีซ้อนนะครับ
แม่หัวกุดกัน
หัวกุดตอนน้ำลาน
18 อัน อันนี้18 อันของหมู่สาม
หางข่อยมันสิบ่เห็นได้อบัดนี้ เดี๋ยวดูก่อน
เอามาดูอีก ใหญ่กว่าหมู่แต่หมู่สามมันจะ18 อันนับก่อนนะ
เอาทำหมวกรีไซเคิลจากกล่องนมนะครับ ทำหมวกรีไซเคิลจากกล่องนมเพื่อนำกิจกรรม วันอสมแห่งชาตินะครับวันที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับแต่ว่าอำเภอบ้านม่วงในจัดวันที่ 18 มีนาคมนะครับ เนี่ยนะครับตัวอย่างหมวกสวยๆนะครับจากคุณไทยนี่เงยหน้าขึ้นดิ <laughs> ผู้หาดบ้านนี่ แม่นบ่ ผู้หาดดองกันตัวเฮาเนาะ <laughs> ยังก็ซื้อยังก็ขึ้นซื้อเจ้าไหม ฮะสวรักษ์ภูหาดนะครับดองกันนะครับนี่ <laughs> อันนั้นเพื่อนฟังใส่อันนี้ฟังไปยิงครับ <laughs> อสมนะครับ นี่ครับอ๋อดูตัวอย่างครับของ อันนี้บ้านน้ำจันใช่ไหมครับนี่ เสร็จแล้วนะครับนี่โอ้โหสุดยอดนะครับ ใบละ100นะครับใครต้องการนะครับ
ตัวอย่างเนี่ย
ใบละ100นะครับห้องไผ่นี่ชื่องามแต่
หัวหน้าเฮ็ดมา
ห้องหนาวหัวหน้านุ่งนิกบ่ หัวหน้าเลยอ๋อสัญญาโพกลาง โอ้สัญญาโพกลางนะครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> อย่างนะครับใส่แล้วครับ เห็นไหมสวยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทำขายก็ใบละ100นะครับจากกล่องนมที่ดื่มแล้วนะครับดื่มน้ำหมดแล้วนะครับ
ให้นางแบบใส่ให้ดูไหม ใส่เลยค่ะนาง
เอาใส่นะครับพรีเซนเตอร์หน่อยครับ <laughs> เอาใส่อยู่คนละตีใส่บุงด้วยนะ ราตรีผมโสภา
มันติดโบ
โอ้อันนี้คนอะไรนี่
ติ๊กค่ะ
ชื่ออสม
พักดี พักดี
นามสกุลนะ
ฉัตรทอง
ฉัตรทองบ้านดงเหนือ โอเคนะครับ เมื่อเช้านี้ทวีนายกทวีศักดิ์ก็ไปเปิดแต่นั่นแหละหนองป่าเขาบอกลงป่า <laughs> ไปลงป่า ไปพูดแล้วเอาเพิ่นเอามาหอกระจายข่าวไปรถเพิ่นนะ เครื่องเสียงไปบ้านคำอ้อเดีย เพิ่นไปนี่หันแหละ ดูนะครับดูตัวอย่างนะครับดู การทำนะครับ ดูการทำนะครับดูลีลานะครับเอาสมาบ้านใดเจ้า
จิตอาสาอสมจิตอาสา
ฮะ บ้านใด
ดอนแดงจ้า
ดอนแดงนั่นเนาะ
จ้า
ขอบคุณคุณนาเจ้าวิเด้อ <laughs> ก่อยว่าก่อยอยู่กับหมอ
เอาเขาก็เป็นครีเอเตอร์คือกันเด้
คิดแต่เจ้าซื้อไหน
อันแม่ป้าเด้
ฮะ นี่บ่แม่ปลาพ่อออมบ่เจ้านี่โอ้ยเจอกันในเจอตัวจริงเนาะ ไอ้ตัวจริงก็สวยกว่าในหลานว่า
โอ้ยแม่นว่าโอ้ยบ่
อีเลีย
บาท
ตัวจริงก็สวยกว่าในนั่นว่าจำอะไรได้เนาะ
บ่แม่นตัวจริงบ่ขี้ละ
อีเลียพ่อปลาแม่ยังก็แ
แม่ปลาพ่ออ้อมน้องออมแอม
ม่ปลาพ่ออ้อมเนี่ยเนาะ
จ้า
โอ้
แอม
อำมาอยู่บ้านบ่คืองวดนึงคือไปว่าอยู่อั่น
ภาคใต้
ไปลงยางกันบ่
จ้า
ขึ้นมาอยู่บ้านแล้ว
ปีแล้ว
ขึ้นมาอยู่บ้านเป็นปีแล้ว
จ้า
ได้รับเงินครีเอเตอร์แล้วบ่
ได้รับเทื่อนึงแล้ว
บ่
จ้า
อันนี้ยูทูบเบอร์ได้นี่ได้รับ2เทื่อแล้ว <laughs> บ่โดนลักล่อเหรียญนั่นแหละ100 เหรียญ100 เหรียญก็ 3,500 สวยๆนะการ <laughs> อสมบ้านเจริญไพศาลนะครับ มาดูบ้านคำอ้อบ้างครับบ้านผมนะครับมาดูบ้านคำอ้อบ้างครับ <coughs> ดูบ้านคำอ้อบ้างครับเนี่ย ขออนุญาตบันทึกเทปลงวีดีโอช่อง พ่อสมชายพารวยชาแนลด้วยนะครับ
ช่องวัน31บอกเลย
พ่อสมชายพารวยชาแนล
ขอให้รวย
<laughs>
ช่องวัน31
ช่องวัน31เป็นโทรทัศน์เขาดอกกันนั่นนะ อันนี้ช่องของเจ้าของสร้างมาเองพ่อสมชายพารวยชาแนลนะ ได้รับ รายได้จาก YouTube แล้ว
ได้กี่เหรียญแล้ว
งวดแรกได้100 เหรียญงวดนี้ได้83 เหรียญแล้ว บ่แม่นครีเอเตอร์เดี๋ยวอันนี้ยูทูบเบอร์ ช่องแดงนะจ้าไม่ใช่ช่องฟ้า
3 4 5 6
มาดูนะครับนี่ครับอสมนิรัตน์หานมนตรีนะครับอสมบ้านคำอ้อหมู่7นะบ้านผมเองนะครับ อนาคตจะดันให้เป็นประธานนะครับ <laughs> เพราะว่าประธานสมศักดิ์เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับเมียภรรยาเริ่มบ่นแล้ว
มันก็เอามาห่อยสั่น
ดูวิธีการนะครับ ดูวิธีการทำนะครับ การร้อยนะครับนี่การร้อยนะครับ
ท่องแก้ไปอีกแหน่เผื่อมันนั่น
ตัวยงแต่มีหลายให้ไปขายใบละร้อยให้บ้านเฮาเนาะ <laughs> ขายใบละร้อยเนาะ
เอาไปเฮ็ดเองเนาะ แต่ยงเฮ็ดนั้น
ไอ้ตัวยงเฮ็ด
ผสมกันเลย
เฮ็ดนำกันเฮานี่แหล้วมา4คนนี่แหล้ว ซอยกันนี่แหละเฮ็ดนำกัน4คนนี่ เฮ็ดไว้ได้หลายใบผู้ใดบ่สะดวกขายใบละร้อยเนาะมาปั่นกันเนาะ <laughs> คืออยู่ได้เนาะ
นี่ค่ะ
ว่ากองนมออกมาเป็น20 30ยังบ่พอ
ปกติใบหนึ่งมันใส่จากกัน
12
12โอเค
ก็ยังเบิ่งว่าอันนี้มันสิผิดบ่ แม่แบบเพิ่นเอามา
มาแล้วมันมีอีกอันนึงบ่นี่เขาจะได้
เดี๋ยวดูไปที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้หมู่1กับหมู่12นะครับนี่แม่นบ่อันนี้หมู่9หรือหมู่12เนาะ
สอดนี่
อันนี้หมู่12อันนี้หมู่11ไปเลย11นาทวี12เจริญไพศาล
สอดหูนี่
อันนี้ก็อสมคนนี้ก็ไม่อยากจะปากบอกนะครับ <laughs> เป็นคุณภรรยาอสมดีเด่นระดับเขตนะครับ สัญญาโพกลางนะครับ คุณภรรยานะครับ ช่วยงานสามีอย่างเต็มที่นะครับสามีพาลุยก็ลุยเต็มที่นะครับคุณ จำชื่อแล้วพอได้หรอกจำได้แล้ว
เฮาก็สอดหูเก่า สอดหู
ดูขั้นตอนนะครับ พามาดูนะครับดูขั้นตอนนะครับพี่น้อง <laughs> อันนี้หมู่3หมู่5หมู่1หมู่12นะครับนั่นครับ ถือไข่ถือสว่านมือนะครับอสมดีเดี๋ยวดับภาค2ปีซ้อนครับ สาขาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ลวดมัดถุงขนม
สาขาจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ดูของจริงนะเสร็จแล้วนะครับ โอ้จำหัวแต่จำซื้อคุณสามีเคยได้เนาะกำจัดภาษาผมมาได้ <laughs> นี่ครับ2 4 2สไตล์นะครับ เป็นไปลงป่าเบามัน
แม่นเธออันเราไปอยู่หนองหมู่บ้านเขาไปแทนเรา
น้องใส่
ไอ้บัวลิ่น
เอาเขาสิลงมือใด
ไม่น้องก็เจ้าซื้อ
อ๋อซื้อเหมาหนอง อ๋อเฮ็ดร่วมหุ้นกัน อ๋อครับนี่ครับหมวกสำเร็จสำหรับคลิปนี้การทำหมวกรีไซเคิลจากกล่องนมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่มารับชม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ
ไม่เขาก็รีไซเคิลผัวที่บ้าน เราเนี่ย
หาว่าอะไรเจ้านั่น จะเป็นมัก จะเป็นมักเฮ้ย ฆ่าผัวบ่เจ้า ฆ่าผัวบ่เจ้า
ไว้ข้างมันเลย
เดี๋ยวกลับสิ บ่มีป่าแต่ว่าหาตืมแล้วว่าครับ หยอกๆนะครับพี่น้องบอกมวนครับ เพราะว่าก็ไม่ได้หัวครับไม่ได้ผัวก็ไม่ได้ลูกครับ โอ้นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คมแล้วอย่าลืม กดเลิฟกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายพารวย ด้วยชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไอ้ตัวไอ้